จริงๆแล้ววันนี้นะครับมีผลพลอยได้อยู่ สองสาม เรื่องด้วยกัน ตั้งใจมาจริงๆคือมาติดตามโครงการตำบลละ ห้า ล้าน ซึ่งทราบไปที่นี่มีการจ้างแรงงานนะครับและประชาชนที่มาทำเนี่ยทำการขุดลอกคลองอย่างเห็นข้างหลังเนี่ยนะครับ คลองจากคลองที่ค่อนข้างจะรกนะมีผักตบชวา มีสวะอะไรเยอะ ตอนนี้ก็ลอกคลองค่อนข้างจะดีแล้วนะครับ ก็สะอาดขึ้นมา ปรากฏว่าผลพลอยได้จากการลอกคลองนะครับ ไม่ใช่มีแค่ชาวบ้านได้เงินทองเพิ่มขึ้นเศรษฐกิจกระตุ้นนะครับ ปรากฏได้คลองสวยน้ำใสขึ้นมา ท่านนายกบางไผ่นะครับ ก็เลยชวนกับท่านนายอำเภอบางมูลนาก ก็มาดูว่าเราจะมีโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว ที่นี่มีวัตถุดิบที่สำคัญคือมีคลองและมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ เราก็ได้ชมรมทางเรือพายเข้ามาด้วย ก็เลยส่งเสริมการพายเรือโดยว่าช่วงมันหยุดนะครับ อยากจะเชิญชวนพี่น้องว่าถ้าไม่รู้จะไปไหนนะครับ ที่พิจิตร มีคลองสวย มีน้ำใส และมีกิจกรรมการพายเรือ
จากกิจกรรมทางน้ำนี่เราก็จะมีหมี่เหลือง หมี่เหลืองที่ทำด้วยมืออร่อยมากครับ มีอาหารป่าปลากระเบน ไข่เจียว อาหารในบางไผ่อร่อยหลายอย่างนะครับ จาก น้ำขึ้นบกอิ่มแน่นอนครับ
อำเภอบางมูลนากมีของดีหลายอย่างนะครับ เพราะว่าเป็นเมืองเก่านะครับ สถานที่ที่คนจะมา เยี่ยมเยียนกันเป็นประจำก็คือในปัจจุบันนะครับ ก็คือศาลเจ้าพ่อแก้ว แล้วก็ศูนย์ชัยพัฒนาการเกษตรสิรินธรที่ตำบลเนินมะกอก ซึ่งมีของเป็นเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะครับ ซึ่งก็เป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงด้วย
ตอนนี้เราต้องเติมอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวจะแห้งแล้งอีกครับ
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดได้เพิ่งมีน้ำปีนี้นาย
นี่นี่เปิดซิงเลยนะนี่
เปิดซิงเลยนะ
ครับวันนี้นะครับนายบุญเวศศรีพวงใจนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรแล้วก็นายกเอ็มนะครับ นะครับ ก็มาทดสอบลำคลองกันนะครับก่อนจะเปิดเป็นตลาดน้ำที่นี่
สบาย
นะครับรองผู้ว่ากับนายกเทศบาลบางไผ่นะครับและทีมงานนะครับก็สำรวจคลองเพื่อจะทำตลาดน้ำในพื้นที่ตรงนี้นะครับจะพายเรือมาเป็นกิโลแล้วครับเนี่ย นี่ก็ฝีพายระดับมืออาชีพนะครับ นี่นะครับตำบลบางไผ่เขากำลังจัดสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่อื่นเขาแล้งที่นี่มีน้ำ
จอดเทียบเลยนาย
ครับ
เออยกมือชนะแล้วผ่าน โอเค เยี่ยม
ใส่ชูชีพเอาชูชีพให้พี่ด้วย ใครลงเรือกรุณาใส่ชูชีพเอาชูชีพ
นี่เขาก็แจกเงินผู้สูงอายุนะครับ
ได้ไหมครับ มีชื่ออะไรครับ
รองผู้ว่ามาดูแล
เป็นสักขีพยานให้นะครับนี่ดูครับ ท่านหนึ่งก็แล้วกันภาพมีความสามารถนั่นแหละ เจ็ดร้อยนะครับ รัฐบาลห่วงใยนะครับดูแลครับเงินไม่มากหรอกแต่ว่าเป็นน้ำใจให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปทางนี้ให้น้องๆเขาแจก ครับ รัฐบาลดูแลห่วงใยนะครับรัฐบาลอยากจะช่วย